เห็นบ้านครั้งแรกแล้วแบบเซอร์ไพรส์มากคือบ้านมือสองแล้วแต่ว่าสภาพมือหนึ่งอะค่ะ แล้วก็เซลล์แนะนำดีค่ะ แนะนำแบบว่าถามเราก่อนว่าเราต้องการแบบไหนงบเท่าไหร่พื้นที่ขนาดแล้วก็แนะนำดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะแนทนะคะมาซื้อบ้านกับ Bangkok Asset นะคะ ที่หมู่บ้านพฤกษาวิลเลจสามสิบค่ะ ที่บางคูวัดกับเซลล์พี่ตาค่ะ เอ่อมองหาบ้านมาเกือบสองเดือนแล้วค่ะ ไม่จำกัดค่ะ มือหนึ่งหรือมือสองก็ได้ แต่ว่าขอให้แบบพร้อมนิดนึง พร้อมเข้าอยู่เลยอะค่ะ คิดว่ายุ่งยากมากเลยค่ะ เพราะเรื่องเอกสาร แล้วก็แฟนเป็นต่างชาติด้วยค่ะ ก็คือเอกสารจะเยอะมากค่ะ ก็พอหาบ้านในเว็บไซต์ แล้วก็โพสต์ถามบ้านในเพจอะค่ะ เพจตามหาบ้าน เซลล์ก็เลยทักมาค่ะ ทักมาแนะนำบ้าน เพจมีความน่าเชื่อถือค่ะ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีแคตตาล็อกให้เลือกเยอะค่ะ มีหลายราคาหลายรูปแบบตามความต้องการของเราเลย แล้วก็เซลล์แนะนำดีค่ะ แนะนำแบบว่าถามเราก่อนว่าเราต้องการแบบไหน งบเท่าไหร่ พื้นที่ขนาด แล้วก็แนะนำดีค่ะ คือหลักๆเลยก็คือโบรกเกอร์ช่วยเหลือในเรื่องการซื้อบ้านได้ง่ายกว่าไปเราไปดำเนินการเองอะค่ะเอ่อยุ่งยากเกี่ยวกับแบงก์ ต้องไปหาแบงก์เอง ต้องยากเกี่ยวกับเรื่องเอกสาร ไม่รู้ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรมั่งอะค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านหลังแรก เอ่ออำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยค่ะ บอกมาว่าจะใช้เอกสารอะไรมั่ง ช่วยตรวจสอบเอกสารให้ก่อนก่อนยื่น แล้วก็ดูแบงค์ให้ว่าแบงค์ไหนที่ยื่นยื่นได้ ยื่นไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนั้นไปดูกับแฟนค่ะ เห็นบ้านครั้งแรกแล้วแบบเซอร์ไพรส์มากคือบ้านมือสองแล้วแต่ว่าสภาพมือหนึ่งอะค่ะ ก็เป็นบ้านเดี่ยวมีพื้นที่ข้างนอกให้เด็กๆวิ่งเล่นได้อะค่ะ ทำเลก็ใกล้โรงเรียนของลูกด้วย เข้าออกสะดวก ฝากถึงผู้ชมนะคะที่สนใจซื้อบ้านมาซื้อบ้านกับ Bangkok Asset ได้นะคะ เจ้าหน้าที่ดูแลเราดีค่ะ แล้วก็ตรวจสอบเอกสารแนะนำแล้วก็มีแคตตาล็อกให้เราเลือกตามที่เราต้องการเลยค่ะ ความประทับใจกับพี่ตานะคะ พี่ตาดูแลดีมากเลยค่ะ แล้วก็เราเป็นคนที่เยอะนิดนึง แต่พี่ตาก็เปิดบ้านให้เราชมบ้านหลายครั้งมากเลยค่ะ แกก็ไม่ได้บ่นอะไร ไม่ได้ติดอะไร คือบริการดีมากๆ แนะนำเลยค่ะ เซลล์พี่ตา
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ